สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวpatthama naennaค่ะ รหัสนักศึกษา 154020659 4 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงบทที่ 7 บทที่ 7 มีอยู่ว่าเรื่องของอิทธิพลของวัฒนธรรมต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะแบ่งออกมาเป็นหัวข้อย่อยๆ หัวข้อแรกก็คือ วัฒนธรรม ความหมายของวัฒนธรรมนะคะ หมายถึง ความหมายของวัฒนธรรมหมายถึง วิถีทางในการแก้ปัญหาตลอดจนอุบายในการจัดการปัญหาด้านร่างกายและจิตใจนะคะ วิถีทางในการ แก้ปัญหา ตลอดจนอุบาย ในการจัดการปัญหา ด้านร่างกายและจิตใจ ค่ะ หัวข้อต่อไปค่ะ ลักษณะของวัฒนธรรม ลักษณะของวัฒนธรรมเราจะแบ่งออกมาเป็น 5 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ 1 ก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น 2 ค่ะ เป็นสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้กับ คนในสังคม
มือเสร็จไหม
3 ค่ะ วัฒนธรรม ได้จากการเรียนรู้ 4 วัฒนธรรม เป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกัน และ 5 ค่ะ มีความเสถียร หัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือ ประเภทของวัฒนธรรม คือประเภทนะคะ ประเภทก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือเป็นวัตถุ ประเภทที่ 2 ไม่ใช่วัตถุ เป็นวัตถุก็คือ สิ่งของ เครื่องประดับเป็นต้นนะคะ แล้วก็ที่ไม่ใช่วัตถุก็จะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เช่นความรู้สึกนะคะ ค่ะ ต่อไปจะมาดูหัวข้อที่ 3 ก็คือความเชื่อ ความเชื่อค่ะ ความหมายของความเชื่อก็คือ ความคิดที่เป็นการนับถืออาจจะเป็นความคิดที่ยอมรับในบางกลุ่มค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ ก็คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมจะแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วนค่ะ วัฒนธรรมนะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็น 4 ส่วน ค่ะ ส่วนที่ 1 ก็คือเชื้อชาติศาสนา 2 คือภูมิภาค 3 อาชีพ 4 ค่ะ อายุ ค่ะ อันนี้ก็จะมาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อสุดท้ายก็คือค่านิยมค่ะ ค่านิยมคือสิ่งที่คนในสังคมให้คุณค่า เห็นว่ามีความสมควรแก่การกระทำนั้นๆค่ะ เช่น การกระตือรือร้น ความสะดวก การทำบุญ บริโภคนิยม แล้วก็การเก็บความรู้สึกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับค่านิยมนะคะ ค่ะ ทั้งหมดก็คือที่พูดมาคือสรุปของบทที่ 7 นะคะ ขอบคุณค่ะ